เพื่อนๆมีปัญหาผมหลุดร่วงอยู่บ้างหรือเปล่าคะ ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปค่ะ วันนี้เรามีทิปดีๆในการนวดศีรษะมาฝากกันค่ะ ช่วยให้หนังศีรษะผ่อนคลายและก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ แนะนำให้ใช้ Phytotherapy Instant Activator Tonic โทนิกบำรุงรากผม ด้วยเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น เสริมสร้างการเกิดใหม่ของเส้นผม โดยเทลงบนฝ่ามือ และถูมือไปมาเบาๆ จากนั้นใช้นิ้วมือเสยจากโคนผมไปถึงปลายผม แต่ห้ามใช้เล็บนะคะ เพราะจะทำให้หนังศีรษะถลอกและระคายเคืองได้ แค่นี้เองค่ะ ก็จะช่วยกระจายเซรั่มให้เข้าไปบำรุงได้ทั่วหนังศีรษะ แถมยังช่วยให้เลือดมาไหลเวียนดีขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ จากนั้นจะเป็นท่าซิกแซกค่ะ โดยแยกนิ้วออกแล้วนวดแบบนี้อย่าลืมหาเวลาว่างในวันหยุดนะคะ นวดศีรษะเป็นประจำค่ะ อาทิตย์ละครั้ง เพื่อลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม และทำให้ผมมีสุขภาพดีขึ้นค่ะ